เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ เป็นเรื่องจริงภายในครอบครัว ขณะที่ลำยองเฝ้านางลำเจียก แม่วัย แปดสิบ ปีของเธอ ที่ป่วยแบบปัจจุบันทันด่วนด้วยอาการปวดท้องอย่างรุนแรง หมอรับตัวไว้ดูอาการ แกนอนสีหน้าบิดเบี้ยวกระสับกระส่าย เหงื่อออกเต็มหน้า ส่งเสียงร้องโอยโอย ช่างเป็นภาพที่น่าสงสารยิ่งนัก ลำยองเดินไปบอกพยาบาลขอยาแก้ปวดให้แม่ พยาบาลนำป้ายสีแดง ตัวหนังสือสีขาวมาแขวนไว้บนหัวเตียง งดน้ำดื่มและอาหาร พยาบาลแจ้งว่าหมอจะมาดูอาการอีกครั้งช่วงตีสอง เธอหยิบหนังสือสวดมนต์ในห้องคนป่วยพิเศษ มาสวดมีบทสวดบทหนึ่งที่ช่วยต่ออายุ ลำยองตั้งจิตเป็นกุศล เธอสวดร้อยยี่สิบจบ แล้วอธิษฐานขอให้แม่ลำเจียกของเธอ มีอายุยืนยาวสักร้อยยี่สิบปี พอสิ้นคำอธิษฐาน เสียงเคาะประตูห้อง ก่อนจะเปิด มีหมอเวรกับพยาบาลก้าวเข้ามาดูอาการของนางลำเจียก คุณยายครับ หมอสงสัยไส้ติ่ง ขออนุญาตผ่าตัดด่วนเลยนะครับ หมอซักประวัติเพิ่มเติม เสียงล้อเปลนอนดังเอียดอาร์ต มารับคุณลำเจียกไปห้องผ่าตัดครับ พนักงานเปลนำร่างแม่ของเธอตรงไปยังห้องผ่าตัด ราวตีสาม เมื่อส่งแม่แล้วก็กลับมารอที่ห้อง โดยเอนตัวลงนอนบนโซฟาข้างเตียง หลับลงด้วยความอ่อนเพลีย และแล้วในความสลึมสลือนั้น เธอได้ยินเสียงถกเถียงกันว่า นางลำเจียก เขาพูดนามสกุลต่อ จะตายตอนตีสี่ รอในห้องนี้แหละ ลำยองได้ยินแล้วหัวใจเต้น ด้วยความกลัวจะสูญเสียนางลำเจียก ผู้เป็นแม่ของเธอไป จู่ๆก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นว่า ท่านมีพลังประหลาด ช่วยต่ออายุให้นางลำเจียก ไม่น่าเชื่อ ไปกันเถอะ บรรยากาศที่เย็นราวห้องแช่แข็งก็เปลี่ยนเป็นปกติ เมื่อ ทุกท่านน่าจะเป็นยมทูตไปจากห้องแล้ว เสียงเรียกจากพยาบาล ญาติคะคนไข้กลับมาแล้วค่ะ ลำยองเดินไปปลดล็อกประตูห้อง เมื่ออยู่กันตามลำพังสองคนแม่ลูก ลำเจียกได้เล่าให้ลูกสาวฟังว่า ในขณะที่หมอวางยาสลบก่อนทำผ่าตัดนั้น จู่ๆร่างของแกก็ลอยละร่องออกจากร่าง ไปยังที่หนึ่งที่เรียกว่าประตูสู่ยมโลก แกได้พบกับ ท่านพญายมและทีมงาน ท่านยิ้มอย่างมีเมตตา ท่านบอกแกว่า ยายลำเจียก เจ้าเป็นคนมีบุญ มีลูกดี เขาช่วยต่อดวงชะตาชีวิตให้อยู่ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี จากนั้นลำเจียกก็มารู้สึกตัวอีกครั้ง ตอนเปลนอนมาอยู่ที่หน้าห้องคนไข้ พอแกเล่าจบ ลำยองทำตาโตตื่นเต้น กับเรื่องที่แม่เล่ารู้สึกอิ่มเอม กับคำขอจากคาถาบทนั้น คุณผู้ฟังจะนำไปใช้บ้างก็ได้นะ บทสวดนั้นขึ้นต้นว่า พาหุง จนถึง มหากา สวดเท่าอายุของคนคนนั้นบวกหนึ่ง ต้องการให้อยู่ต่ออีกแค่ไหน ก็ลองสวดอธิษฐานขอเอานะคะ ลำเจียกจากวัย แปดสิบ ปี ปัจจุบัน เก้าสิบสี่ ปี ยังแข็งแรงกินได้นอนดี ลุกเข้าห้องน้ำกลางคืนได้คนเดียว โดยไม่ต้องเรียกลำยอง และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็มาถึง เมื่อลำยองเกิดอุบัติเหตุ เครื่องบินตกขณะไปดูงานต่างประเทศ ในขณะที่ลำเจียกนอนเฝ้าบ้านอยู่คนเดียว ดึกมากแล้ว เสียงของเจ้าหมาร่าเห่ากรรโชก และหอนขึ้นอย่างโหยหวน เสียงปิดเปิดประตูรั้วเหล็กดัง ลำเจียกผุดลุกขึ้น แนบหน้าไว้ที่ประตูกระจกที่แกแหวกม่านเอาไว้ ลำยองกำลังเดินเข้ามาโดยไม่ต้องเปิดประตูแต่อย่างใด คุกเข่าที่ปลายเท้าของผู้เป็นแม่ ลำยองหรือลูก ทำไมกลับมาไวจังล่ะลูก ลำยองตอบช้าๆว่า หนูเป็นห่วงแม่ค่ะ ใดๆในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขังและอนัตตา ชีวิตสองแม่ลูกก็เช่นกัน จู่ๆลูกสาววัย ห้าสิบเก้า ปี ก็มาแซงคิว ตายก่อนยายลำเจียก คราวนี้จะทำอย่างไร ในเมื่อโกงความตายไว้ สี่สิบ ปี คิดคร่าวๆ อีก ยี่สิบหก ปีจึงจะตายได้ ลำยองตายอย่างไม่สงบ เพราะเป็นห่วงแม่ ท่านพญายมใจดีมีเมตตาให้โอกาสลำยองดูแลแม่จนวาระสุดท้าย ลำยองพาลำเจียกไปอยู่วัดเพื่อปฏิบัติธรรม ในสายตาของคนปกติ จะเห็นแต่เพียงแม่ชีวัย ร้อยยี่สิบ ปีใช้ชีวิตโดดเดี่ยวลำพัง แต่สำหรับสายตาของแม่ชีอาวุโสที่บำเพ็ญเพียรมาตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี กลับมองเห็นวิญญาณที่กตัญญูเฝ้าอยู่ดูแลผู้เป็นแม่จนวาระสุดท้าย เมื่อวิญญาณออกจากร่าง ลำเจียกจึงได้รู้ความจริง วิญญาณสองดวงจูงมือกัน หมอบลงเบื้องหน้า ท่านพญายม มาแล้วหรือ นางลำเจียก พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ